วันนี้น้องมาดูชินจังสนุกไหมคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ สนุกมากเลย
สนุกมากเลยครับชินจังน่ารักดีครับผม
สนุกมากเลยครับ ตลกครับ
ที่นี่คือโรงเรียนเทนคัตสุ
ที่โรงเรียนนี่บริหารจัดการด้วยระบบ AI น่ะ
คลาส elite เหรอ
สุดยอด
รู้สึกว่าสนุกมาก ๆ เลยค่ะ คือตอนสมัยเด็กๆ นี่ก็เป็นแฟนคลับชินจังนะคะ ตอนนี้โตแล้วก็รู้สึกว่าชินจังก็ยังสนุกเหมือนเดิมเลยค่ะ
คุ้มกับการที่รอคอยมาก เพราะว่าติดตามชินจังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วพอได้มาดู The Movie ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมันครบรสมากค่ะ มีทั้งตลกสนุก แล้วก็มีความซึ้ง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ครอบครัว ครบรสมากค่ะ
เอาส่วนตัวเราไม่เคยดูแบบ The Movie เนาะแล้วมาดูครั้งแรกรู้สึกแบบประทับใจมาก อย่างตัวเราตอนนี้ก็อายุไม่เด็กแล้วเนาะแต่พอมาดูเราก็รู้สึกสนุก ดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีเพื่อนแบบนี้ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตวัยรุ่นให้แบบสนุกสนานเหมือนในเรื่องด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ พาลูกๆหลานๆนะคะ มาดูชินจังเดอะมูฟวี่ในโรง Kids Cinema นะคะ เพราะเด็กๆเนี่ยจะสามารถดูชินจังแล้วก็เล่นสนุกกับลูกบอลแล้วก็กับพวกเครื่องเล่นต่างๆ ได้ด้วยนะคะ
เชิญเพื่อนๆมาดูที่นี่ได้เลยนะคะ สนุกไหมคะ สนุก
ชินจังเดอะมูฟวี่ครับ
วันนี้เลยลงภาพยนตร์
เมยอนชินจังเดอะมูฟวี่
ปริศนาบุปผาแห่งเทนคะสุ
ชินสุเกะ ขอโทษ